ขอบคุณครูเจนมากเลยนะคะ ที่วันนี้ไปช้อปปิ้งเป็นเพื่อนพี่อ๋อพี่มีของจะให้ครูเจนด้วยนะคะ พี่ตั้งใจทำให้ครูเจนเลยนะคะ
พี่ปานปักเองเหรอคะ สวยมาก
พี่ตั้งใจจะทำเป็นของขวัญให้ครูเจนนะคะ
งั้นเจนลองเลยนะคะ
ค่ะ ครู ครูจะถอดตรงนี้เลยเหรอคะ
ผู้หญิงด้วยกันไม่เป็นไรหรอกค่ะ กันเอง
ครูเจนไม่ไม่ใส่บาร์ด้วยเหรอคะ
เจนอึดอัดค่ะ